วัด
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวนางคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็คือปีใหม่ลาวเนาะแม่นบ่
วัดป่าวัดบาทวัดป่า
ปีใหม่ลาวแล้วพี่น้องมื้อนี้มื้อเพิ่นเอาผ้าลงพี่น้องมื้อนี้แต่เพิ่นเอาผ้าลงเรียบร้อยแล้วแต่พวกสาวนางยังทีมงานหมู่เฮายังบ่ทันได้ไปเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อเช้านี่ไปปั่นข้าวเกี่ยวข้าวพี่น้องยังบ่แล้วก็เพิ่งแล้วแต่ว่าของน้องชายยังบ่แล้วพี่น้องไว้ก่อน
แม่น
อันนี้หมู่เฮาสิไปนำลังพี่น้องคือไปล้างพระ ไปส่งพระเนาะไปส่งพระนำลังแต่พระเจ้าอิหยังเพิ่นเอาลงเพิ่นล้างเรียบร้อยพี่น้องมาเฮาไปบ่ทันเนาะพี่น้องแต่เช้านี้เฮาสิไปล้างตามวัดทั่วไปธรรมดาเนาะพี่น้องแบบไปหาส่งพระส่งอิหยังแบบเอาน้ำหอมไปหาอันนั้นแหละพี่น้อง
ไปรับ
ไปน้ำเอื้อยน้ำน้องชายน้องไผ่ไปน้ำลูกพี่น้องไปทั้งครอบครัวเลยพี่น้องมื้อนี้
โอ้ถ่ายคลิป
สบายดี ไปรับอันนั้น
สบายดีพี่น้องยื้อกันไหนวะพี่น้องเนี่ย
แม่จ้ะ จะมาไกสาย
เป็นสีขาวๆคือน้ำมันเฮ้ย โอ้แบบน้ำมัน อะไรพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สบายดีก่อนพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเนาะก็คือ
เกิบ
ไปแม่ไปเอา
เกิบลูกอยู่ไสล่ะ
สิไปส่งพระแม่นบ่
แม่นไปส่งผ้า
ใส่เลยหรอ
สิไปเราส่งพระเนาะ
พี่น้องไปหาหล่อส่งผ้าพี่น้อง
ไปรับพรแต่ละวัด
แม่นมื้อนี้ก็เป็นมื้อปีใหม่ลาวปีใหม่ลาวเนาะวันที่ 14 พี่น้อง
แม่นมื้อนี้มื้อเพิ่นเอาผ้าลงพี่น้องมื้อนี้
ประมาณ3มื้อเนาะ
แห่เกิบลูกด้วยนะ
ปีใหม่นะ ประมาณ14 15 16เนาะประมาณนี้พี่น้องเนาะ
67ได้บ้านน้องเฮา
ฮะ
ไปพี่น้องไปกันไปเบิ่งกันอยู
อยู่ในกระเป๋าให่ญ่
พุ่นแหละ จีไทยให้เบิ่งเนาะการเดินทางนะพี่น้องเนี่ยจีไทยให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไป
ไปเบิ่งในการเดินทางเฮาไปนำทางไปเลยเนาะ นี่รถเฮาก็
คุณ น้องลูกจันกับพี่น้องน้องลูกจันก็เตรียมอุปกรณ์อยู่ <laughs> เอาน้ำใส่พุ่นน่ะเจ้าคีบกระแทบสิบ่เห็นหน้าจักเทื่ออยู่
เอาลูกจัน น้ำทรงพระลูกตัวนี้
จันมายังลูกมื้อนี้
โอ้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 ย
ฮะ
ลูกจันมายังลูก
จันมายังมื้อนี้ลูก
มาวัด
ไม่เห็นยังเลยว่า
หลังพระ
มาส่งผ้าบ่มื้อนี้วันนี้ยังมื้อนี้วันนี้ยัง
ปีใหม่
วันปีใหม่สบายดีท่านผู้ชมเด้อเบิ่งลูกสบายดีก่อนสบายดีก่อน
บิน
สบายดีก่อน สบายดีกล่องก่อน
ผู้ชมในที่แหละ
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมพี่น้องคู่คู่คู่คนมาเด้อมาเล่นสงกรานต์น้ำนองลูกจันเด้อเว้าเบิ่งเว้าเป็นๆเด้อเบิ่งลูก
สบายดีพี่น้อง เดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาลินสงกรานต์นำน้องลูกจันเด้อ
<laughs>
นี่
บ่ทันเมื่อบานซ้ำพี่น้องยังบ่ทันได้เมื่อบานซ้ำให้ลงมาเอาลงมาเร็วๆ
คอยเอาปืนอันนี้ล้างพระเลยเลยแม่
พี่น้องวัด
สิบ่มุนละหั่นบ่ได้เว้า
สาวนางมาทรงพระพี่น้อง มากับน้องลาดน้องคำแสงเก่าพี่น้องกับทีมงานกับครอบครัวเฮาคือเก่าพี่น้อง
ตัวลูกให้ใจห่อป้า
น้องลูกจัน
ที่โต
ลูกจันลูกจัน
พากันเฮ็ดหยังบัดนี้
<laughs>
เสาหลักก็บ่เป็นเฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ
เอาน้ำยี่ผ้าพี่น้อง
อาบน้ำขี้ผ้า
คนเองอ่ะพี่นั่งมาไทยพี่บ่ โอ้โหมาเปียกแหละ ให้เดิน
แน่ แน่มีลูกมีหลานนำพ่อมีมาเจ้าป้า
ทีมงาน หมู่เฮาพี่น้อง
ว่าให้เปียกกูหมู
อ่า
โอ้โกะดิ
เฮ็ดหยังอ่ะน้อย
ถึงเส้นในบุญไล่ ผ่านจะเปียก
<laughs> น้องลูกจันไม่เฮ็ดหยังลูกอันนี้อาบน้ำขี้ผ้าบ่ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเศร้าเจ็บเศร้าไข้เด้อบัดนี้เด้อ
แม่ผมเปียกหมด
แต่ละองค์
นี่
เลย
เออไปเอาในกระปุกอย่างนี้มาส่งค่ะส่งค่ะส่งค่ะ
มาน้ำกันพี่น้อง
โอ้ใช่มาหมูยกใส่จระเปียกมันบัง
มีน้ำกินค่ะ
<laughs>
วนว่าผู้บริอันผู้บริเขาไป
พี่น้องนี่ก็มาฮอดแล้ว
ส่งได้อันนี้ ส่งลูกจัน <laughs> ส่งลูกจันพี่น้อง
มาลงมา
สาวนางน้องจัน
สองสาวนางน้องลูกจัน ลงได้บ่ล่ะน่ะ มาไม่แม่อุ้มลงมา
บอก
น้องลูกจันพามาเล่นแก่งพี่น้อง มาแม่จัน นี่พี่น้อง ส่งผ้าไหมลูกส่งผ้าไหม
มาบ่มีน้ำ
นี่พี่น้อง น้ำเบิดล่ะ
นี่พี่น้องฮะน้ำเบิด
ฉีดได้ปะ
มาหอดพระอัน วัดเนาะวัดป่าแกงสั้นพี่น้องเนาะ
แม่ ฉีดเลยบ่แม่
นี่ก็มาหอดวัดป่าแกงสั้นเนาะก็คือ
ฉีดเลยบ่ แม่ แม่เอ้ยฉีดเลยบ่
อาริวมันว่าไว้ว่า
ชี้พี่ยัง
เอาก็ไปทีหลังอ่ะ
มาเล่นบ้านบึงค้ามโอ้โหโคตรงามเลย
เด้อแม่ แม่
<laughs>
แม่
เออฉีดเลยอยากฉีดยังก็ฉีดแต่บ่ต้องไปฉีดนั่นเพิ่นได้มันบ่แม่นน้ำหอมน้ำเจ้าพี่น้ำหอมน้ำบาวซึ่งเพชรพี่ นี่พี่น้องบรรยากาศ
ฤาษีนี่ฤาษี
มันพี่น้อง ดูสิพี่น้อง
มาเบาเวียดนาม เบา
ฮะ
ของรัดก็มาพี่น้อง มานำกันเนาะ ครอบครัว สาวนางยังบ่เคยมาจักเทื่อได้นี่พี่น้อง วัดป่า สาวนางบ่เคยมาพี่น้อง
แกงสั้นบ้านบึงค้ามเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้ำตกตา
เนาะของวัดป่า ม่วนม่วนพี่น้องธรรมศาสตร์นะ ป่า
ก็นั่งก็มาล้างผ้า
น้อย สบายดีลูก
ทูแน่ลูกย่า
ทูแน่ลูกทูแน่ทูแน่
ทูแน่ลูกทูแน่
ลามายังลามายังลูก
มายังมายังค่ะ
ฮะ มาทำบุญบ่มาทรงผ้าบ่
มาล้างผ้า ล้างผ้า
นี่เลยพี่น้องวัดป่าแก่งสั้นเนาะกว้างอะไรเลย
วัดป่าวัดแก่งสั้นพี่น้องเจ้านางก็บ่เคยมายักเถื่อนี่บ่เคยเห็นจักเถื่อเด้อพี่น้อง หุ่นแก่งพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องแก่ง พี่น้อง
หาเพิ่นมาพี่มาพี่ มาพี่
วัดป่าพี่น้อง อย่า หอยสังพี่น้อง พระเพิ่นหาเฮ็ดไว้เป็น หอยสังพี่น้องหอยสังในนิทานเนาะพี่น้อง น้องฟ้ามื้อนี้คือแต่งตัวงามแท้ <laughs> สบายดีกล่องเด้อเบิ่งลูก
สบายดี สบายดี
สบายดีเด้อเบิ่ง
เอาเห็นได้สบายดีเอามาแม่ถือให้เออ
เจ้า สบายดีกล่องเด้อเบิ่งโอ้
อ่ะยกมือสบายดีท่านผู้ชมแน่ลูกสบายดี
สบายดีเด้อเบิ่ง <laughs>
สบายดีปีใหม่ท่านผู้ชมมาเบิ่งลูก
สบายดีเด้อเบิ่งล่ะ
มาเบิ่ง ให้บาย
เจ้ามาหยังล่ะมื้อนี้
เออสบายดีปีใหม่มาส่งน้ำพระมาเบิ่งลูก
ฮะ ส่งน้ำพระบ่ไป ไปสิไปให้ พูนี่ล่ะเคยมาจักเทื่อล่ะลูก ฮะ นางฟ้าเคยมาจักเทื่อแหละแก่งนี่ บ่ มาเทื่อเดียวบ่ นี่พี่น้อง ว้าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง พี่น้อง
พูนพี่น้องแกงสั้นเนาะทางพุ่นมีเป็นน้ำตกตาดพี่น้อง เดี๋ยวจะหน่อยเฮาสิพาลงไปเบิ่ง
เฮามาทางนั้นก็ได้เด้อนี่เนาะมาเบื้องนั้น
มาแต่ว่าเบิ่งตอนนั้นมันมีครัวเดี๋ยวนี้มันบ่มีครัว มาบ่ได้บัดนี้
เออ มาตอนนั้นเฮามามันเข้าทางเมืองใหม่เห็นบ่ บ่แม่นบ่
เขาในบ่อนโคตรพุ่นเด้มีแต่มาข้ามหน่อยหนึ่ง
เออ
ทุกปีเขาสิเฮ็ดครัวไม้ไผ่เนาะครัวสะพานไม้ไผ่ข้ามมานี่
นี่บ่
นะ
เออ
บ่เขาโดดบ่เขาเล่นเด้
ฉันน่ะบ่เคยมาจักเทื่อเนาะพี่น้องบ่จักบ่เคยมาสมัยยังน้อยก็บ่เคยมาพี่น้อง เอออาบก็จังอาบ นี่พี่น้องแก่งม่วนขนาดพี่น้อง FC อยู่ไสเนาะพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ใกล้นี่เด้อบ่มีหมองไปคิดเห็นแก่งสั้นบ้านมึงคามเนาะพี่น้อง มาหา น้องลาดหรือว่าคำแสงหรือว่าสาวนางก็ได้เนาะพามาเล่นเด้อพี่น้องเด้อนี่แก่งสั้นบ้านมึงคามพี่น้องเป็นวัดป่าพี่น้อง อันนี้เป็นมือแรกบ่มีคนดอกพี่น้อง วัดป่าบาดเมืองคามพี่น้อง น้องลูกจันเฮ็ดหนามแล่นใส่เลยพี่น้อง บริยานจักวิ ย่านเด้อย่านเด้ อย่านเด้อลาบ่ย่านบ่ย่าน้อยบ่ย่านบ่ ย่าน้อย ไว้ ลาแน่มาพี่นะแน่มากล้องพี่นะ
แน่มาอีแม่แน่มาอีแม่นี่
เฮ้อแน่ไปยังวะ โอ้ยหมดสิเข้าหูลูกเบื้องนี่
หลังน้ำเนี่ยนะ หลังน้ำเนี่ยนะ
พี่น้องฟังได้ยินบ่เสียงน้ำพี่น้อง น้ำใสขนาดพี่น้อง
ได้ยินเสียงบ่เบาแห้งๆ ระวังเด้อระวังเด้อไล่เด้อ
จานเอ้ย พี่น้องพี่นะ มาเด้อพี่น้องบ่าวสาว มาเล่นแก่งสั้นกันเด้อพี่น้อง คุณน่ะน้องลูกจัน
ผู้โลกเรา เรียกข้อ โอ้โลกที่นี่สิ
จัน จันมวนบ่ลูกจันเย็นบ่ลูกเย็นบ่ หาเย็นบ่น้ำบ่ ดีพี่น้องนี่มาหอดวัด หน้าดอนแก้วพี่น้อง
วัดที่ห้า
วัดที่หาบ่แต่ว่าเศร้านางบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะพี่น้องเป็นวัดที่หาแหละพี่น้อง ที่หมู่เฮาไปนี่อันนี้เพิ่นเฮ็ด
เป็นไปรอเก็บดอกยามแลง
อันนี้ เก็บดอกมาบูชาพระยามมื้อแลง ตามประเพณีพี่น้องประเพณีบ้านนอกเขาสินั่น พี่น้องประเพณีเพิ่นเก็บดอกป้าอาจารย์เพิ่นเก็บดอก เนาะ บรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่เขา เอาผ้าลงเนาะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศพี่น้อง จัน ไปแม่ไปหนมน้ำเพลินไหมลูก ไปหนมน้ำเพลินไปหนมไป น้องลูกจันกับน้องฝานะพี่น้อง แปลกๆบ่ฮู้บ่คุ้นหมู่บ่รู้จักหมู่นั่งลงลูกนั่งลง มาน้ำกันพี่น้องทีมงาน สาธุ
คุณพระเจ้า
สารวัตรก็ลืมนะพี่น้อง ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง สารวัตรก็สิลืมจังหวะในจังน้อยนะพี่น้อง สาธุสาธุสาธุ <laughs> สา บาทนี้อ้าว เป็นวิธีเสร็จสิ้นพี่น้อง แต่ละมื้อเขาสิเฮ็ดแบบนี้คู่มื้อเนาะพี่น้อง ยามแลงมาจนกว่าสิเอาพระขึ้นพี่น้อง
สาผะตัวนี้
<laughs>
นี่แหละพี่น้องเนาะก็คือบ้านวัดบ้านนาเนาะบ้านนาดอนแก้ว
หน้าดอนแก้วแม่นบ้านนาดอนแก้วพี่น้อง
นาดอนแก้วเนาะ คือนี่แหละเป็นพิธี
ประเพณี
ทางลาวเราเนาะบ่ว่าทางไทยก็สิคือกันหรือบ่นะทางลาวเราก็คือแบบตกยามแลงมาประมาณ3โมง4โมงเนาะ จั่วครูบาเขาจะไปเก็บดอกไม้กับ ชาวบ้านหรือว่าอันนี้แหละ เพื่อมาบูชาอั่นพระเนาะ
มาบูชาพระ
เออทุกมื้อยามแลง
คู่มื้อเนาะแม่นคู่มื้อพี่น้องจนกว่าสิเอาพระขึ้นเนาะ
เออแม่นๆ
อืม พี่น้อง
นี่แหละเราก็มาส่งเป็นวัดที่ห้าแล้วพี่น้อง
วัดที่หาแล้วพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าสิฮอด7หรือบ่เราสิไปวัดบ้านหนองไทรต่อเนาะ
<laughs> นี่ก็ค่ำแล้วพี่น้องจะแม่นจังโมงเลย
มี
4ละมั้งนี่
แต่สิปิดเลยหั้นแหละวัดต่อไปก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง
แม่นพี่น้อง วันนี้ก็ค่ำแล้ว
ม่วนเนาะ
วัดดอนแก้ว
มันแบบ
เย็นเด้พี่น้องวัดนี้ เป็นโล่งๆพี่น้อง
สิบ่ปิดเลยปิดเลยบ่ฮอดบ่สิ10 นาที
ฮอดแล้วแหละ
อ่ะสิปิดคลิปให้เอื้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้องต่อไปก็สิถ่ายบ่มันถ่ายเบิ่งบ่ได้เนาะมันสิมืด
แม่นพี่น้อง นี่ก็5 โมง5 โมงกว่าแล้วมั้ง
เออ สิได้ปิดอยู่บัดนี้เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอื้อยเพิ่นแหน่เนาะแล้วก็ทีมงานเราหมดทุกคนเนาะพี่น้อง
แม่นเป็นกำลังใจให้เฮาเด้อน้องคำแสงแล้วก็น้องลาดแล้วก็สาวนางน้องลูกจันทร์เป็นกำลังใจให้เฮาสองแม่ลูกเด้อพี่น้อง
เป็นกำลังใจเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บาย